สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Mir โฟร์ นะผม หลังจากอัปเดตนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับผม เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ จากล่าสุดที่เขาพูดเกี่ยวกับอ่าบอทที่ขุดเหมืองนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเหมืองกันเลยนะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ อ่า ตัวผมอยู่เหมืองอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้อยู่เมือง โอเค ไหนๆก็มาแล้ว โอเค อยู่ชั้นสามนะครับ เท่าที่ดูแล้วอ่าในแมปนะผมค่อนข้างโล่งขึ้นมากเลยนะครับผม ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสี่นะครับ เนี่ยครับผมเท่าที่ดูนะครับ จากก่อนหน้านี้อ่าบอทค่อนข้างเยอะนะผมแบบอ่าชื่อขาวแดงนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เราไปดูชั้นสี่กันนะครับ นี่ครับผมวิ่งวิ่งดูนะครับ เนี่ยไม่เหมือนจะไม่มีบอทแล้วนะครับผมบอทที่วิ่งลง วิ่งลงขุดแร่เนาะอันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามา ตั้งแต่อัปเดตเสร็จเลยนะครับ จากที่ดูแล้วหลังจากนี้อ่าสำหรับคนที่จะมาแย่งขุดแร่นะผมคงต้องเอ่อเจอกับคนจริงๆนะผมคงไม่เจอไม่เจอบอทนะผมที่เราฆ่าทิ้งแล้วก็ขุดได้เลย ต้องวัดกับคนนะครับ ถ้าเขาเฝ้าจอก็เจ็บหนักหน่อยก็ต้องสู้กันว่าใครแข็งกว่ากันนะครับผม เอ๊ะ เฮ้ย ปกติเนี่ย ดูดิ แร่กองเนี้ย ปกติแร่กองนี้ไม่เคยว่างนะครับ บอทลงตลอด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูแร่สีแดงนะผม เราเพิ่งมา โอ้โห ขนาดเรามา เราว่าเรามาเร็วแล้วนะครับ ยังมีคนมาเร็วกว่าเรานะครับผม ตัดจากดูเหมืองข้างนอกเรามาดูในอ่าลับแลนะผม เรามาเร็วนะครับผม ดูที่ว่า เฮ้ย เราจะเจอแร่ทองหรือเปล่านะครับ เรามาก่อนเขา เนี่ย ปกติถ้าวิ่งไปนะผม ผมขึ้นมายอดเขาลับแล เอฟ ห้า ผมชั้นห้า ถ้าไม่มีคนมาก่อนเรา เราก็น่าจะเจอแร่สีทองนะผม อ้าว ไม่เกิดครับ แร่ทองไม่เกิดนะผม อ่า จากที่ดูแล้วในแผนที่ก็แบบมีคนน้อยผม เราก็จะมุ่งเน้นไปหาแร่สีทองก่อนเลยนะครับ แต่ที่วิ่งวิ่งมาไม่เจอเลย เจอแล้วครับผมแร่แดงแต่ไม่ใช่ดาร์คซิลนะครับผม เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ ไปดูแร่ทองข้างบนกัน ไม่เกิดนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเรามองดูข้างล่าง ข้างล่างก็แร่แดงก็ไม่เกิดนะครับ ไม่มีหีบสมบัติด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูแร่ทองกันนะครับ ข้างบนนี้ เมื่อกี้เราบินบินมาไม่เห็นเนี่ย เรามองอย่างนี้เราก็รู้ว่ามันไม่มีนะครับผมเนี่ย โอเค โอ้ย เจอแร่แดงอยากได้ คนไทยนะครับผม กิวมะละกอ ปล่อยเข้าไปเนาะ ไปหาแร่อื่น อ่า สีอื่นดีกว่า โอ้โห เจอแร่แดงติดๆเลยนะครับผม เลเวลห้าเก้าสู้ไม่ได้ <laughs> ไม่ฝืนครับ อย่าไปฝืนสู้เขา ตายฟรีครับ ไปหาที่อื่นดีกว่า อย่าเสียเวลาเลย โอเคครับ จากที่เราไม่เจอแร่เนาะ เราก็เก็บหีบสมบัติพังๆไปก่อนนะครับผม นี่ครับผมข้างหน้า อ่า ถ้วยบอสนี่ก็จะมีสีแดงกับสีทองนะครับผม นั่นไงสีแดงอยู่ตรงนี้พอดีเลย อุ้ย เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเผื่อมีสีทองเกิดเราจะได้เอาสีทองค่อยเอาสีแดงทีหลัง ไม่มีนะครับ ไปเอาสีแดงดีกว่า อื้อหือ จัดการขุดเลยครับ สีแดงโอ้โห เหลือแค่หนึ่งนะครับ เหลือแค่แร่แค่หนึ่ง ขุดไป ปึ๊บ ขายของทิ้งไว้นะครับ โอเค เอาอะไรขายได้อีกนะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คในกิลด์ซะหน่อยนะครับผม โอเค สนับสนุนเพื่อนไปนะครับ ในกิลด์ผมก็เลเวลยี่สิบเนาะ ก็เป็นกิลด์ของคน อ้าว อะไรเนี่ย เอ้า ทำไมมันออกมาเฉยเลยครับผม เฮ้ย บ้า ผมเพิ่งเข้าลับแลไปแป๊บเดียวนะ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เอาจริงดิ ได้รับซิลมาสามร้อยเองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปใหม่ หลังจากที่ผมเข้ามาใหม่อีกรอบนะผม แร่ไม่เกิดแล้วผม ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีทองนะผม สีฟ้าผมก็ยังไม่เจอเลย เนี่ยผมเข้ามาได้สักพักแล้วผมเก็บได้แต่หีบอย่างเดียวนะครับ ได้แต่หิน แล้วก็ของชำร่วยทั่วไปนะครับ ดูครับผมว่าเซิร์ฟปิดปรับปรุงเขาแจกอะไรมั่งนะครับ แจก drop มาสอง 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 เรียกสองชิ้นเนาะ โอเค ตีว่าชั่วโมงนึง เพิ่มอัตรา drop rate เพิ่มขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมวิ่งมาสักพักผมวนมาเนาะ วนมาจนถึงที่เดิมนะครับ ที่เราขุดแร่แดงไปหนึ่งเนี่ย ผมเจอแร่ทองครับผม แร่ทองเกิดใหม่ด้วย เอาดิ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่ผมอัดไว้ ผมขุดได้นิดเดียวเอง มันก็จะเด้งผมออกเลย ผมไม่ได้ทำอะไรนะ เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นสัตว์ขุดนะ เนี่ยเข้ามาหน้าเนี่ย ดูของนะครับผม คือได้ไม่เยอะนะ จากเก็บหีบนะครับผม หีบสมบัติ เนี่ยเหลือเวลายี่สิบนาทีนะเพื่อน เนี่ยอยู่เด้ง เด้งออกเลยครับผม ตีว่าวันนี้นะครับผม ผมเข้าลับแลไม่ได้เลยเลย ได้แบบ ได้แบบ ดูดิ ได้แค่เจ็ดร้อย Dark Seal โอ้แบบนี้ สำหรับวันนี้คงมีมาบอกแค่นี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากเข้าลับแลตอนนี้อย่าเพิ่งรีบเข้านะครับผม รอให้เซิร์ฟเสถียรกว่านี้สักพักนะครับผมค่อยเข้า สำหรับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ